สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucksp Leo Twist นะครับ วันนี้แปลกตานิดนึง เอารถกระบะมาเพราะว่าเดี๋ยว มาถ่ายชุดครุย วันนี้ เลยมาที่ที่ไหนแกรนด์แคนยอน เออที่บางแสน เออเนี่ยเราขับรถมาใกล้ถึงแล้วแหละ ผมก็เพิ่งนึกได้ เออเดี๋ยวเราเข้าไปกัน ทางเข้ามาเมื่อกี้เจอ จี พี เอส พามาแบบ วนซ้ายวนขวาแบบวนลัดล้อมากอะ่ะ เดี๋ยวอันนี้เขาบอกว่าแกรนด์แคนยอน ชิดขวามือเราจะต้องไปทางนี้ อันนี้อ้าวสรุปไปทางไหนเอ่ย อันนี้ทางเข้าที่จอดรถแกรนด์แคนยอน ทางเข้าที่จอดรถติดแกรนด์แคนยอนลานกว้างห้องน้ำสะอาด เราจะไปทางขวาดีไหม ไปทางขวาเขาบอกไปทางขวา
ขวา
อืมเราไปทางขวา ทุ่งตรงนี้ไม่รู้ว่าเข้ามาถ่ายได้หรือเปล่านะ แต่ก็อยากเข้ามาถ่าย เดี๋ยวเราจะเข้าไปเรื่อยๆ วันนี้ไม่ได้เอามอไซค์มา เพราะว่ามีชุดครุย เดี๋ยวชุดครุยเลอะ เดี๋ยวมันยับด้วยแหละ ตอนนี้ขี้เกียจใส่ เดี๋ยวเราต้องไปทาง ขวามือลานจอดรถแกรนด์แคนยอนอยู่ตรงนี้ อ่ะ ทางเข้าแกรนด์แคนยอนเส้นขวามือ อ่ะมีคนมาเรียกมีคนมาบอก
เลี้ยวขวา แล้วปลายทางจะอยู่ทางขวามือของ
จอดนี่เลยนะครับ
แล้วเราเปลไปยังไงอะ
เราต้องเดินไปแน่เลย
หรอ
อ่า เราน่าจะต้องเดินไปทางนี้
ทางเข้าแกง
เดี๋ยวคุยกับเขาก่อน
น่าจะเป็น
ไปเดี๋ยว เดี๋ยวผมคุยกับเขา โอเค ตอนนี้เราก็จอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลุงเขาบอกว่าตรงเนี้ยจอดรถยี่สิบบาท แต่ว่าค่าเข้าไม่เสีย
ค่าเข้า อ่าแล้วก็อย่าลืมใส่
เข้าไปได้เลย เข้าไปถ่ายรูปได้เลย เออ
อย่าลืมใส่แมสเข้าไปด้วย
ใช่เขาลุงบอกว่าให้พกแมสเข้าไปด้วย อันนี้ก็เป็นแบบ ที่นั่งกินข้าวแบบ สูตรเล็กๆ
มาแล้ว
มีต้นกระบองเพชรด้วย มีต้นกระบองเพชรขายมีพวกกาแฟโอวัลตินอะไรพวกนี้ด้วย
เฮ้ยต้องซื้อกลับบ้าน
เออ น่าต้นละเท่าไหร่หรอก
สวัสดี
น้องหมา โอเค
เหมือนหน้าเหมือนแพะเลย
<laughs>
แล้วเราอ๋อเราต้องตรงไปตรงนู้นมั้ง
ใช่มั้ง หรือว่าไปทางไหน เดี๋ยวก่อน
ไม่รู้อ่ะ
ทางนี้จะไปได้หรือเปล่า หรือว่าต้องไปทางนู้น หรือว่ายังไง ทาง อ๋อ นี่ไงทางเข้าแกรนด์แคนยอนตรวจคัดกรองต้องใส่แมสด้วย
ไม่รู้ ทางเข้าแกงแคนยอน คือค่ะ
อ่ะ ใส่แมส นี่ใส่แมสเรียบร้อย เขาบอกไม่เสียค่าเข้า เดี๋ยว มี นู่นเห็นยังตรงนู้นเห็นไหม
อ่ะอ่ะอ่ะ
นู่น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  อันนี้ที่จริงก็ถ่ายได้แหละแต่เป็นร้านของเขาไง นี่ แกรนด์แคนยอน เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยออกมาถ่ายอีกทีหนึ่ง
อืม โอ้
ประวัติโดยสังเขปอันนี้ก็ขอถ่ายเล่นหน่อยแล้วกัน
ไม่กล้าเดินลงไปอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กลัวมันพรึบ
ไม่พูดหรอก
รู้ได้ไง
นี่มีชิงช้ามีอะไรให้นั่งด้วยอ่า อ๋อนี่ไงเดินเขามีเชือกกั้นไว้อยู่
ใช่สิ
ไปเดี๋ยวเราไปลงตรง
นี่ติดกับรถไฟด้วย
ใช่อุ้ย สระน้ำอย่างสวยเลย
อืมน้ำสีเขียว เขียวมรกต
เขียวขจี อ่ะค่อยๆเดินนะระวังลื่น
ถ้าแบบถือกล้องอยู่แล้วฟึบลงไปก็น่าจะรู้กัน
เสียใจนะ ร้องไห้นะมันร่วงไม่เท่าไหร่หรอกกล้องร่วงลงไปเนี่ยเดี๋ยว
ห่วงใครห่วงกล้องนี่หว่า
เออ
เธอเดินดีๆนะ
กล้องยังส่งไม่หมดเลยนะลูก
เธอ
จ๋า
เดินดีๆอย่าเข้าไปใกล้เยอะ
ไม่เข้าไม่เข้าอยู่ตรงนี้แหละ อ้าวมันปิดกล้องเหรอ
สวยมาก
ใช่อย่างสวยเลยอะ เห็นว่าเห็นน้ำใช่ปะน้ำเนี่ย โคตรใส แบบมองเห็นหินข้างล่างอะ แต่ไม่รู้ว่าเดินไปทางอื่นได้หรือเปล่านะ มันก็น่าจะมีทางเดินไปปะแต่ทางแต่ตรงนู้นนะเห็นป่ะมีทางลงนะเว้ยเห็นป่ะ
แต่มันก็ อืมอืม
เออมันลงตื้อตื้อตื้อลงไปได้ แต่ว่าตรงที่เขาถ่ายแบบจุดสูงๆก็น่าจะอยู่ฝั่งนู้นป่ะ
น่าจะมั้ง
อ่ะเดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูอีกนิดนึงป่ะเดี๋ยวเรา
ร้อนมาก
ใช่ น่าจะลานตรงนู้นมั้งเนี่ยเห็นป่ะเห็นลานนู้นป่ะ
อ๋อ
น่าจะลานตรงนู้นมั้งเนี่ยถ้ามันสามารถเดินเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ มันมีที่กั้นไว้อยู่แต่ระวังลื่นนะเห็นว่ามันมีจุดลื่นได้เลยเนี่ย
ก็อยากเข้าไปใกล้ดิ
โอเคโอเค อ่ะเราเดินไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเดินกลับมาถ่ายก็ได้ เดี๋ยวเราเดินไปดูให้สุดก่อน ไปถ่ายให้สุดก่อนแล้วค่อยถ่ายตอนเดินกลับก็ได้ นี่ โอเค น่าจะเป็นทางนั้นแหละที่เขาบอกว่าห้ามเข้าเพราะมันสามารถเข้าไป รางรถไฟอะไรของเขาอะ แต่ตรงเนี้ยโอ้โหลานตรง หรือว่าลานตรงนี้วะที่เขาถ่ายแต่ว่าตรงนู้นก็น่าจะขึ้นได้ไหม เนาะ
เสียว
เออแต่ก็น่ากลัวจริงแต่ว่าแต่ก่อนอ่ะเขาไม่มีที่กั้นนะเว้ยเขาเพิ่งมาทำมั้งเออ เห็นแต่ก่อนเขาบอก
น่ากลัวไม่อยากมองไป
เอ้ยแต่สวยนะเขียวมรกตดีอะแบบ หินสวยสวย ใครเขามาเป็นคนบุกเบิกบุกบุกเบิกเจอที่นี่วะเนี่ย
บูบู
บุกเบิกบุกเบิก เอาผ้าปิดจมูกออกได้แล้วมั้ง เพราะไม่มีใครเลยมีแค่เราสองคนนะ อ่ะฟังหน่อย โอเคเดี๋ยวเราลองเดินไปให้สุดก่อนดูซิว่ามันสุดแค่ไหนมันเดินได้ถึงแค่ไหน แต่ว่าถ้าลงจากรางรถไฟมาก็เข้ามาทางนู้นได้นะ อืม เนี่ยเดี๋ยวมาถ่ายตรงนี้แหละ อันนี้มีทางทางไปหุบเขา อะไรอะ ทางไปหุบเขา หินหิมหินอะไรอะหิมะทางไปหุบเขาหิมะอ๋อต้องเดินทางนี้ต้องเดินลงทางนี้ เออมันต้องเดินลง ปะ เดินได้เว้ย เดินได้คือไปไปได้ ไปลงมาน่ะเหยียบหินลงมาเรื่อยๆอ่ะ เหยียบหินมึงผูกเชือกรองเท้าก่อนดิเดี๋ยวก็เหยียบเชือกรองเท้า
เออมึงจะให้กูเอาอะไรผูกกูถามหน่อยเถอะ
เอามือผูกไง อันนี้อ่ะ
ให้กูถือเต็มไม้เต็มมือแล้วบอกให้กูผูกเชือกรองเท้า
ดูดูมีคนบ่นมีคนบ่น
ใครมันจะไปผูกได้
อี มา
อยากเดินจัง
แน่นอน มึงก็รู้อยู่ว่ากูสายเดิน มึงจะได้ผอมๆไง ไปเราเดินเข้าไปทางนี้ เดินเข้าไปเรื่อยๆ ขี่หลังขี่ ขี่หลังกูเลยไหม
ไปคนเดียวแล้วกูยืนรอตรงนี้เลย
<laughs> อยู่กับน้องหมา
เออ
<laughs> เดี๋ยวน้องหมาวิ่งไล่ฟัดหรอก <laughs> เคยดูหนังว่าวิ่งสู้ฟัดอะแต่อันนี้วิ่งไล่ฟัดอะ <laughs> เอาเดินมา มีต้นพุทราด้วย แต่ทางนี้ก็จะอันตรายนิดนึง เพราะไม่มีที่กั้นเลยอะ ไปเราต้องเดินมาเรื่อยๆเดินไปเดินไป กูพูดจริง
แล้วกูต้องขึ้นด้วย
มันมีทางขึ้นทางเดียวอะ
มึงขึ้นไป
ขึ้นทางนู้นก็ได้
ไม่เอามึงขึ้นไปกู
ไม่ไปไม่ไปด้วยกันเหรอ
ไม่ไป
แล้วเมื่อกี้บอก <laughs> มึงผจญภัย
ใครบอกผจญภัย
<laughs> ตอนอยู่ที่รถมึงบอกมึงอะสายผจญภัย
กูบอกว่ามึงอย่าเพิ่งมาผจญภัยเลย
ขึ้นมาได้แล้วมา
ไม่เอาไม่ขึ้นไปเลย
เฮ้ยถ่ายตรงนี้สวย สวยจริง ขึ้นมาดิ
ขึ้นไง
โอเคเดี๋ยวกูวิ่งเดี๋ยวกูลงมา ไปเราขึ้นไป สอดแสวงหาของเรากันก่อน ไปขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปขึ้นไป อ๋อ อันนี้เป็น โอ้แล้วเขารถขึ้นมายังไงวะนั่นอ่ะ มีทางรถขึ้นมาด้วยเหรอ อ๋อมีทางรถขึ้นมานู่นนี่หว่า ไป เราต้องไปอีกนิดนึง ไปไปอีกนิดนึง ไป ไปอีกนิด จะถึงแล้วจะถึงแล้ว อ๋อตรงนั้นเขากำลังทำกันอยู่เลยนี่หว่า เห็นไหม เออ กำลังทำกันอยู่เลยงั้นเราไม่ไปก็ได้ เดินเหนื่อยวะ นู่นตรงนู้นเนี่ยเราสามารถเดินไปเรื่อยๆไปถึงได้ แต่ว่ามันก็อันตรายอ่ะไม่ไปดีกว่า อยู่ถ่ายแค่ตรงนั้นก็พอแล้วเนาะ เผื่อ เผื่อเดินกลับไม่ไหวเราต้องเผื่อเดินกลับด้วย ไป เดินกลับ ไปถ่ายตรงข้างล่างก็พอ อุ๊ย เกี่ยวอะไรลูก ไปเดินลง เดินลง เมื่อกี้ขึ้นมาอย่างป๋อเลยตอนลงกูเนี่ย ค่อยๆลงค่อยๆลงเสียวลื่นอ่ะ มาดูกันว่าเราจะลื่นลงไหม ไม่ได้จับอะไร โอ้โอ้โอ้เกือบขาพลิก ไกลอยู่ไม่ไปหรอกเดินไกล
ก็น่าจะรู้อ่ะกูเลยไม่ไปไง
มีรถขึ้นไปทำอันนี้ด้วยนะ เทแบบเขาระเบิดหินปูนเนี่ยแล้วเขาก็เท มันถึงได้เป็นชื่อว่าหิมะอะไรสักอย่างเนี่ย เราก็ไปถ่ายจุดนั้นแหละจุดนั้นเป็นจุดถ่ายที่ ใกล้และสวยที่สุดแล้ว เหนื่อย
ก็ถ่ายเสื้อมาด้วย
ผีเสื้ออะไร โอเค ตอนนี้กำลังใส่ชุดครุย เป็นที่เรียบร้อย เรียบร้อยยังเอากล้องมา ไปเดี๋ยวเราจะกลับไปถ่ายจุดนั้น กลิ่นแปลกๆปะ กลิ่นหินอะ หินโดนความร้อนหินระเบิดอะไรอย่างเงี้ย โอเค เรียบร้อยยังไปเดี๋ยวเรากลับไปถ่ายที่ จุดนั้น
เดินไป
อ้าว กระเป๋าข้องอยู่ โอเค หาของแป๊บ โอเคเจอละ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จจาก อะไรวะ อ่าแกรนด์แคนยอนชลบุรีเออเสร็จจากจุดนั้นไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่อ่างเก็บน้ำบางพระกันต่อ เป็นจุดที่สอง ตอนนี้ก็ช่วงเวลาประมาณเที่ยงเที่ยงเกือบจะบ่ายแล้วแหละเดี๋ยว ไปถึงที่นู่นก็น่าจะประมาณบ่ายอีกประมาณสิบกิโลถึง จาก จุด จากจุด แกรนด์แคนยอนยี่สิบโลผมลองจับ จี พี เอส แล้วยี่สิบเอ็ดโล ตอนนี้วิ่งมาครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันต่อเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตขับรถก่อนเดี๋ยวไปกันเรื่อยๆ
จะได้กี่คะแนนเนี่ย
ตอนนี้เราก็แวะพักกินก๋วยเตี๋ยวกันที่ แถวๆข้างทางแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณ ตอนนี้ก็อร่อยมากเดี๋ยวสั่งอีกชามหนึ่ง เป็นไงรสชาติอร่อยปะ ใช้ได้ไหมรสชาติใช้ได้ไหมเป็นสูตรโบราณที่ดีเนาะ
โอเคอยู่
อืม นะ ก็มันโอเค
เนี่ยชอบชอบเส้น
เออเส้นเส้นมันไม่เหมือนที่อื่นมันเป็นบะหมี่อะ
เส้นมันเป็นหมี่เหลืองแต่แบบ
เออเส้นใหญ่นะ
มันเป็นแบบแล้วก็ใหญ่
อืม โอเคตอนนี้เราก็มาเกือบใกล้จะถึงแล้วแหละอ่างเก็บน้ำ
คุณใกล้กับ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คุณจะต้องเดินจากที่คุณจอดรถไปยังปลายทางของ
โอเค ตอนนี้เห็นไหมอ่างเก็บน้ำอยู่ตรงนี้ นี่ใกล้ถึงแล้ว โค้ง โค้งน่าเล่นมากเลยเอามอเตอร์ไซค์มานิดนึงไม่ได้โค้งเยอะนะเพราะว่าถนนมันไม่ได้ดีมันขรุขระอยู่ อ่า อันนี้ นี่มีที่จอดตรงนู้นเขาให้จอดตรงไหนนะ แถวนี้นี่คืออ่างเก็บน้ำแล้วใช่ไหม ใช่แหละอันนี้คืออ่างเก็บน้ำแล้ว เดี๋ยวเราต้องขับเข้าไปอีกนิดนึง โอเค
ๆมาพี่
จุดตรงนี้ไม่ใช่มันก็คืออ่างเก็บน้ำแหละแต่ว่ามันไม่ใช่จุดที่ เราอยากไปแบบหาจุดถ่ายรูปที่มันมีต้นไม้ตายซากอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าจะต้อง เราเราขับเลยมาแล้วแหละเราจะต้องย้อนกลับอีกประมาณสามกิโลเมตรแล้วมันจะเจอทางเข้าเป็นร้านหมูกระทะให้เราเลี้ยวเข้าซอยนั้นแหละแล้วมันก็จะผ่านหน้าร้านหมูกระทะให้เราขับเลยผ่านร้านหมูกระทะไปเลยเออ เดี๋ยวเราขับไปเรื่อยๆอีกประมาณสามกิโลแล้วเดี๋ยว ถ้าใกล้ถึงทางเข้าแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเคป่ะ
เออฟ้า
อ๋อเมื่อกี้เราเลี้ยวเลย
อืม
เราจะไม่เจอโค้งนี้อันนี้คือเมื่อกี้ เรากินเตี๋ยวใช่
อ่า
เออแล้วเขาเราขับมาเรื่อยๆอ่ะ แสดงว่าเราเลยมาตั้งแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรา
อืม
เพราะถ้าเห็นปั๊มนี้ก็แสดงว่ามันไม่ใช่ทางเข้าอันนี้นะ เราไปอยู่ขอบเมื่อกี้ อันนี้เดี๋ยวเราต้องขับกลับไปอีกประมาณสัก กี่กิโลวะอ่าเดี๋ยวเราเปิดใน จี พี เอส อีกประมาณ ห้าร้อยเอ้ยสามร้อยเมตรสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย เมื่อกี้เรากินเตี๋ยวอยู่แถวๆนี้แหละ อ่าเดี๋ยวเรา ไปเรื่อย
สำนักงาน
ๆนี่เราต้องเลี้ยวเข้าสำนักงานชลประทานที่เก้าตรงนี้
เออเราเราจะเข้าไปถ่ายรูป
อ๋อเราเลี้ยวผิด อ่านี้สามารถเข้าได้เลยขอบคุณครับ อันนี้สามารถอ๋อเข้าตรงนี้แล้วขึ้นไปถ่ายอะไรพวกนี้ได้เมื่อกี้คือเราแบบ
อ๋อ
ขับรถไปกันสักไกลเลย
เมื่อกี้คือ ไปไหนก็ไม่รู้
เออเนี่ยมีป้ายตรงเนี้ยคือเข้าเขตชลประทานที่เก้าเออเมื่อกี้อ่ะจุดชมวิวเลี้ยวขวา
อ่าอ่าอ่า อ่าไปเลี้ยวขวา
เดี๋ยวเราจะไปทางขวาโอเค
อ๋อ ก็ว่าอยู่แบบ
นี่ไปอย่างนี้
ทำไมไม่ตรงกับที่รีวิว
เออเมื่อกี้ไปผิดที่เออนี่
เอ้ยแค่นี้ก็สวยแล้ว
เออเดี๋ยวเราขับไปเรื่อยๆก็ว่าอยู่เมื่อกี้ทำไมมันถึงได้แบบมีแค่อ่างเก็บน้ำจริงๆเลยแหละมันไม่มันไม่มีอะไรเลยไง
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวเรา
ก็ยังดีที่มันแบบอยู่ใกล้กันอ่ะ
ใช่เนี่ยเดี๋ยวเราเปิดตาม จี พี เอส แล้วเดี๋ยวมันไปจอดที่ไหนแล้วก็จอดที่นั่นแหละ โอเค อ๋อนี่ก็แบบคล้ายๆเหมือนเป็นแบบที่ทำที่ทำงานเนาะ
ขั้นตอนต่อไปก็ลบแอปใน
เออ
iPhone ทิ้ง
เออกูบอกแล้วให้เปิดใน Google Map ตั้งแต่มาจากบ้านอ่ะ มึงก็เถียง เถียงเก่ง
แอปอะไรนะ
มันลบไม่น่าได้มั้งของในเครื่องอ่ะ
ไม่รู้สิ มันคือแผนที่ที่มากับ iPhone อะ
เออ
ลบได้เอาแอปออกได้อะ
อย่าไป อืมอย่าไปเชื่อถือ
กลัวออกแล้วนี่ไง
Google Map ดีสุดละ
ลบแล้ว
โอเค อันนี้ก็มีวงเวียน อ๋อนี่ไงสำนักงานชลประทานที่เก้า อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนี้ อ๋อนี่ไงข้างหน้าเอ้ยนี่หูอย่างสวย
เออ
นี่ ขึ้นมาเฮ้ยเนี่ยตรงนี้ก็น่าถ่ายรูปเห็นปะ
เออเนี่ยเนี่ยถ่ายได้ถ่ายได้
เออตรงนี้ก่อนเลย แต่งตัวแต่งชุดเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจอดตรงนี้ก็ได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินเอาเนาะ
อะฮะ
โอเคจัดไป
อะไรนะ
<laughs> จอดตรงนี้เดี๋ยวเราก็เดินเดินเนี่ยมันก็ให้จอดตรงนี้แหละมันจุดชมวิวข้าง
อ๋อ
หรือว่าจะขับเข้าไปข้างในก่อนแล้วค่อยมานี้ มีลิงและสุนัขด้วย
เข้าไปข้างในก่อนแม่
อ่าเข้าไปข้างในก่อน
เออ แล้วแบบ เออดูสะอาดสะอาดแล้วก็แบบ
เดินกลับมาเรื่อยๆแล้วค่อยเดินกลับอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ดูโล่งโจ้งโล่งแจ้ง
โอเคเข้าไปเข้าไป เอ๊ะเราต้องไปทางไหนอ๋อเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวไม่ได้เขาปิดไม่ให้เข้า
ก็ต้องตรงไปเปล่า
อ่าทาง
เลี้ยวขวา
นี่อันนี้เข้าไม่ได้
อืม
ต้องเดินเข้าอย่างเดียว
อ๋อ
อ่า นี่ก็มีทางเยอะแยะเลยเราจะไปที่ไหนกันดี
แล้วพรุ่งนี้มันคืออะไร แล้วไอ้ทางข้างบนก็คือเราต้องเดินขึ้นไปใช่ไหม
น่าจะ เราก็ไม่ได้ถามเขาเนาะ ยังไม่เปิดให้เข้าออกอันนี้เป็นที่จอดรถแล้วอ่ะดูไหมฝั่งโน้น
กลับไปฝั่งนู้นไหม
กลับกลับกลับ
โอเค
เอ๊ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ อ่างเก็บน้ำบางพระแล้ว แต่เราก็ไม่รู้เนาะว่ามันมีจุดถ่ายรูปตรงไหนบ้างก็เลยมาถ่ายตรงนี้เอาก่อน ไม่รู้ว่าเดินขึ้นไปข้างบนอะไรพวกนี้กันได้หรือเปล่า แต่จุดตรงนี้ก็สวยอยู่นะเห็นไหม จุดตรงนี้ก็โอเค ทางนู้นเอารถเข้าไปไม่ได้ นี่ข้างล่าง ต้นไม้ตายซากก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน อืม เดี๋ยวถ่ายตรงแถวๆนี้ก่อนก็ได้ โอเค ถ่ายเสร็จแล้วจุดนี้ เดี๋ยวเราจะไปที่สุดท้าย ริมหาดบางแสน มันมีตรงหาดวอนด้วยนะเธอหาดวอนก็น่าไป
เห็นอยู่
เออหาดวอนมันจะเป็นที่นั่งหินหินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะไปทั้งหาดวอนแล้วก็หาดที่มีทราย ตรงหาดบางแสนริมเลนั่นแหละโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขับไปที่บางแสนกันก่อนไปละบ๊ายบาย โอเคก็ตอนนี้ก็ถึงบางแสนแล้วเดี๋ยวเราเตรียมชุด และ ไปหาจุดริมทะเลเหมาะๆแล้วถ่ายรูปกัน
เป็นไงบรรยากาศ
กลิ่นเค็มมาก
<laughs>
โอเคเดี๋ยวล็อกรถก่อน ไปเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆไป เดินดู
ก็ร้อนนะร้อนไหมร้อนแต่มันแบบ
ใช่ แล้วก็ลมทะเลอะเนาะ
ลมทะเลอ่ะดีมันไม่ใช่ลมร้อนนะ หรือว่าร้อนก็ไม่รู้
สำหรับเขาเขาถือว่าร้อนนะ
เหรอ
ลมร้อน หาดทรายตรงเนี้ยน่าถ่ายรูป
อืม อืม
<laughs> อันนี้มีปูมีอาหารทะเลแถวๆนี้สวยๆและอันนี้เขาก็กำลังทำ
อันนี้ค่ะ
ทำอะไรวะเก็บขยะเออนั่นนั่น
เก็บขยะ เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
เออใช่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ทุกทีมาไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้ไง
อืมคนน้อยนะน้อยแบบ
นี่มันเพิ่งกี่โมงเองเธอบ่ายสามแล้ววันธรรมดาด้วย
เหรอ เออ ก็ดีแบบเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากมาแต่แบบ
เสียวทรายเข้าเท้ามากเลย โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยว ถ่ายรูปก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราเข้ามาถ่ายกันอีกทีนึง โอเค ไปละ บ๊ายบาย โอเค ตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วสามที่ก็มีที่ อ่า
คีรี
คีรี แกรนด์แคนยอนคีรี
แกแคนยอนคีรี
แล้วก็มีอ่างเก็บน้ำบางพระ
อืม
แล้วก็ที่สุดท้ายก็คือริมหาดบางแสน
อืม
สรุปถ่ายแค่ริมหาดบางแสนก็สวยแล้วแหละ
จริง
แต่ เราก็เนาะ อยากได้หลายๆรูป มันเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต โอเค ก็ยังไงก็ ลอง มาถ้าใครอยากถ่ายรูปเล่นอยากได้แบบ วิวสวยๆ ก็ลองสามสามที่นี้ดู เออ สถานสามสถานที่นี้ดู โอเค กลับบ้านแล้ว เพิ่งจะสามโมงครึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันไม่ได้อะไรเยอะแยะ โอเค ไปแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด สับตะไคร้
ตะไคร้
<laughs> สับสไครต์ให้ด้วยนะครับ สับให้ด้วย ติดตามให้ด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย อ๋อ สะพานตรงนี้เสร็จแล้ว ที่บางแสนที่เคยทำตอนนั้น อ๋อ มาสุดตรงนี้นี่เอง เออ ก็ดีนะวิ่งเจอไปเลี้ยวปุ๊บรู้เลยก็ตรงยาวๆเลย ตอนแรกมันจะเจอวงเวียนแล้วเราก็เลี้ยวเข้าทางวงเวียนแล้วผ่านโรงพยาบาลมะเร็งศูนย์มะเร็งอะไรทุกอย่างเนี่ยเรียบชายทะเลชายฝั่งทะเล โอ้ สวยขึ้นเยอะ โอ้แล้วน้ำขึ้นด้วยอย่างสวยเลย นี่ยาวตียาวเลยเนี่ย โอ้ นี่ก็เป็นแลนด์มาร์คหนึ่งนะที่น่าถ่ายรูป อีกจุดหนึ่งเลยเนี่ย โอเค
ยาวยันนู่นเลยปะ
ใช่ใช่ยาวสุดเลย